อนาคตของคอบบี้เมนูจะเป็นยังไงต่อไป แล้วกัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับซาอุท้ายตลาดแบบนี้จะยังไงกันต่อ รวมถึงขาออกรายอื่นๆเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งหมดรวบรวมมาให้หมดแล้วครับ ในคลิปวันนี้ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับประเด็นปีศาจแดงครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เหลืออีกไม่ถึงสัปดาห์ ตลาดซื้อขายก็จะปิดตัวลงแล้วนะครับ ตลาดจะปิดวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ ผมเข้าใจหลายท่านก็ยังอารมณ์ค้างกันอยู่หลังเกมที่เจอกับฟูแล่ม นะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาฝากกันเหมือนเดิม เพราะว่าธีมหลักๆนะครับ ไอเดียหลักของรายการประเด็นปีศาจแดงในช่วงเช้าก็จะเป็นการรายงานข่าวนะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยนะครับเรารู้ใจกันอยู่แล้วแหละแฟนช่องนะครับ ข่าวปลดรูเบน อโมริม ข่าวหากุนซือคนใหม่มาแทนรูเบน อโมริมนะครับ ยังไม่มีนะตอนนี้นะ ผมเข้าใจบางท่าน เฮ้ยคุณแนทครับ มีข่าวโค้ชใหม่หรือยังครับ ยังใจเย็นนะครับ อ่ะ มาว่ากันที่เรื่องราวตลาดซื้อขาย แต่ถ้ามันมีข่าวแบบ เฮ้ย แมนยูไนเต็ดมองหา ถ้ามันเป็นข่าวจริงๆนะ นะครับ เดี๋ยวผมรายงาน นะครับ เพราะว่าคือก็มีสื่อนอกบางสื่ออันนี้ผมเล่าเลยนะครับ เขาก็เขาก็รู้ว่าแฟนบอลอยากเสพอะไรอยากฟังอะไร เขาก็พยายามจะแบบ พาดหัวในสิ่งที่แฟนบอลอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า บางแอคทวิตนะครับในต่างประเทศบางทีมันก็ เอาตรงคือมันไม่ใช่เรื่องจริงอะนะครับ ฉะนั้นก็ต้องกรองกรองกันหน่อย นะครับ อ่ะ ว่ากันแบบนี้นะ ขอไปพูดถึงข่าวสารวันนี้นะครับ เรื่องราวของราสมุสฮอยลุนฟริโซโรมาโนรายงานเข้ามานะครับว่าตอนนี้ การเจรจาระหว่างนาโปลีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเข้าสู่ขั้นสุดท้ายในดีลสัญญายืมตัว พวกออปชั่นซื้อนะครับ ออปชั่นก็คือไม่บังคับซื้อนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นบังคับซื้อขาดในภายหลังแล้ว ตรงนี้ ขอขั้นเล็กน้อยก็คือว่าแม้จะไม่ได้มีอธิบายไว้อย่างละเอียดนะครับ แต่ว่าดีลลักษณะนี้ก็คือว่า เป็นดีลที่เป็นยืมตัวบวกออปชั่นก่อน แต่ถ้าสมมติว่าทำตามเงื่อนไขก็พร้อมจะเปลี่ยนเป็นบังคับซื้อได้อ่ะโอเค อาจจะเป็นพวกแบบผลงานหรือว่าจำนวนนัดที่ลงสนามอะไรแบบนี้นะครับ การพูดคุยกับฮอยลุนแล้วก็ทีมงานของเขาเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวกำลังยังคงดำเนินอยู่ในวันนี้ แล้วก็นาโปลีกับอันโตนิโอคอนเต้กำลังผลักดันเพื่อจะปิดดีลให้ได้นะครับ แบบนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าแฟร์ดีนะครับ ก็ประมาณว่า ยังไงนาโปลีก็ต้องการ ยืมตัวบวกออปชั่นก็คือไม่บังคับไปก่อน แต่ถ้าเกิดอยากให้บังคับ คุณก็แสดงให้เห็นสิว่า เฮ้ย คุณซื้อมาแล้วคุ้มอ่ะ ซื้อมาแล้วเฮ้ยลงสนามได้ต่อเนื่อง ซื้อมาแล้วทำประตูได้ต่อเนื่อง ถ้าทำตามเงื่อนไขก็บังคับกันไปว่าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นอัลเฟโด เพดูล่านะครับ สายตรง ของฝั่งนาโปลี นะครับก็ให้ข้อมูลมานะครับว่าฮอยลุนเนี่ยคือตัวเลือกอันดับหนึ่งที่อันโตนิโอคอนเต้ต้องการนะครับและนาโปลีก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับที่จะลงทุนในจำนวนเงินที่เป็นตัวเลขรวมๆราวๆสามสิบเก้าล้านปอนด์บวกลบขึ้นอยู่กับ add-on นะครับเพื่อที่จะมอบกองหน้าคนใหม่ ให้กับอันโตนิโอคอนเต้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยจาลูก้าดิมาซิโอนะครับ tier สองจากสกายอิตาเลีย ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า มีการบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับตัวของราสมุสฮอยลุนไปแล้วนะครับซึ่งการเจรจาอาจจะสิ้นสุดลงด้วยข้อตกลงในรูปแบบยืมตัวพร้อมออปชั่น ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเช่นจำนวนประตูที่ทำได้จำนวนการลงสนามการคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับมูลค่าการเจรจาประเมินอยู่ที่ราวๆอ่ะตามที่เพดูล่ารายงานนะครับก็ประมาณสามสิบเก้าล้านปอนด์หรือว่าสี่สิบห้าล้านยูโร ลักษณะของดีลก็ตรงกับที่โรมาโนรายงานไว้เหมือนกันก็คือออปชั่นก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันโอเคทุกอย่างทำตามเงื่อนไขก็เปลี่ยนเป็นบังคับกันต่อไป นะครับเป้าหมายของนาโปลีในช่วงท้ายตลาดก็คือการปิดดีลกองหน้าให้ได้ภายในวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม นะครับฉะนั้นเนี่ยภายในวันพุธนี้นะครับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ ก็มีโอกาสที่อย่างน้อยนะครับดีลฮอยลุนก็อาจจะปล่อยไปได้อีกดีลนะครับ มาต่อกันที่ข่าวของคนนี้ครับ พวกเราแฟนผีพูดถึงกันเยอะไม่ว่าจะเป็นแง่บวกหรือแง่ลบนะครับเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดส มีรายงานอีกครั้งจากสื่อสายท้องถิ่นนะครับของซาอุดิอาระเบียที่ชื่ออิสมาเอล มามูด นะครับซึ่งถ้าพอจำกันได้เนี่ยสื่อสำนักนี้นะครับก็คืออิสมาเอล มามูดนี่แหละเคยเปิดเผยภาพตอนที่มิเกล ปินโตเอเย่นของบรูโน่ เดินทางไปพูดคุยที่กรุงริยาดนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยมามูดก็รายงานว่ายืนยันว่าเอเย่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดส ได้รับการติดต่ออย่างจริงจังเกี่ยวกับการย้ายตัวนักเตะไปยังอัลอิติฮัดตอนนี้นักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับและกำลังพิจารณาข้อเสนออย่างจริงจังครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับเบนเจคอบส์ครับผู้สื่อข่าวจาก ซี บี เอส Sport ทางเบนเจคอบส์เองนะครับก็ได้รายงานว่าตัวแทนของบรูโน่เนี่ยตระหนักดี ถึงความสนใจจากอัลอิติฮัดนะครับพวกเขาติดต่อไปหาโดยตรง แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงนิ่งๆกับสถานการณ์ และยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆเข้ามานะครับยังไม่มีการพูดคุยระหว่างสโมสรที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเว้นเสียแต่ว่าบรูโน่จะเปลี่ยนใจเกี่ยวกับซาอุดิอาระเบียในซัมเมอร์นี้ซึ่งเขาเนี่ยเคยตั้งใจว่าจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งปีนะครับและอัลอิติฮัดเองเนี่ยก็ต้องขายนักเตะออกก่อนจะนำเข้านักเตะบิ๊กเนมเข้ามา ซึ่งเรื่องนี้ก็เท่ากับว่ามีความสนใจจริงครับแต่ก็อย่างที่เคยบอกไปคือณเวลาเนี้ยมันยากที่จะเกิดขึ้นอยู่ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของ คอบบี้เมนูครับ เรื่องของคอบบี้เมนูเนี่ยหลังจากที่จบเกมกับฟูแล่ม รูเบน อโมริมก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับประมาณว่าตำแหน่งของคอบบี้เมนูเนี่ยต้องสู้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสโดยตรงก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์เกิดกระแสวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆกันมากมาย แต่ว่าหนึ่งในคำพูดที่ทำให้ตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่ก็คือแอนดี้มิเทนครับสื่อ tier หนึ่งสายตรงสโมสรแมนยูไนเต็ดเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสสายสโมสรจาก The Athletic นะครับ ได้พูดถึงเรื่องราวของเมนู นะครับในพอดแคสต์ Talk of the Devils ครับซึ่งมิเทนรายงานว่า คอบบี้เมนูเนี่ยอิงจากผู้คนที่ผมได้พูดคุยด้วยเนี่ยนะผมคงจะประหลาดใจมากถ้าเขาไปจริงๆ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณได้ข้อเสนอก้อนโตเข้ามาเพื่อคว้าตัวเขาในตอนนี้ ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องพิจารณาขายเขาออกจากทีมอย่างแน่นอน ทีนี้ก็ตามมาด้วยบทความของคริสวีเลอร์ครับ สื่อ tier สองจาก Daily Mail ที่พาดหัวไว้นะครับว่าทำไมแสงสปอตไลท์ถึงดับลงสำหรับคอบบี้เมนู และ วีเลอร์ก็พาดหัวต่อไปนะครับเขาบอกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเมื่อมีถึงสิบสโมสรพร้อมฉกตัวอดีตดาวรุ่งผู้เคยเปล่งประกายคริสวิลเลอร์เริ่มแบบนี้ครับในบทความ ทุกอย่างสะท้อนให้เห็นถึงความตกต่ำอย่างน่าตกใจของคอบบี้เมนูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดอันนี้คือผมแปลนะครับ เมื่อโอกาสที่ดีที่สุดในการออกสตาร์ทภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมกำลังจะมาถึงในเกมเยือนกริมสบี้ในคืนวันพุธนี้ รอบสองของศึกคาราบาวครับท่ามกลางแฟนบอลเต็มความจุ เก้าพัน ที่นั่งที่บลันเดลพาร์คดูจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเมนูในเวลานี้หลังจากที่เขาเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียวในสองเกมนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลและฟูแล่ม แฟนบอลเนี่ยสังเกตได้ทันทีถึงสีหน้าหม่นหมองของเขาในขณะที่เขาเนี่ยเดินวนรอบสนามอย่างสิ้นหวังที่คราเวนคอตเทจหลังเกมเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์เขาได้หยุดพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับจอชัวเซิร์กซีอีกหนึ่งตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานโดยอโมริม หลังจบเกมกุนซือของแมนยูไนเต็ดอย่างอโมริมพูดถึงการที่เมนูกำลังต่อสู้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพื่อชิงหนึ่งในสองตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเหนือกัปตันทีมและนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสร อันนี้วิลเลอร์เขียนนะครับและมามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมนูยังคงเฉลิมฉลองปีแห่งการแจ้งเกิดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดปิดท้ายด้วยผลงานโดดเด่นในเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพที่เอาชนะแมนซิตี้ เขาเป็นแกนหลักของทีมชุดใหม่ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเป็นขาประจำทีมชาติอังกฤษที่ลงเป็นตัวจริงในนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับสเปนที่กรุงเบอร์ลิน เทนฮากถูกแทนโดยรูเบน อโมริมเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนและเมนูกำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัว สอง เดือนเพราะการบาดเจ็บแฮมสตริง จากนั้นเขาลงเล่นให้ยูไนเต็ดไป ยี่สิบแปด นัดจากทั้งหมด สี่สิบสี่ เกมภายใต้กุนซือคนใหม่ โดยได้ออกสตาร์ทเพียงแค่ สิบห้า นัดเท่านั้น สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือเมนูดูเหมือนจะไม่เข้าระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริม ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากแมนยูไนเต็ดใช้เงิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์กับซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นบรันเอมบูโมแล้วก็มาตูสคุนยาเพื่อมาเล่นใน สอง ตำแหน่งเบอร์ สิบ ซึ่งทำให้บรูโน่ต้องถอยลงมายืนเป็นกลางต่ำ กัปตันทีมอย่างบรูโน่ลงสนามมาร่วมกับแคสเซมิโร่ เมสันเมาท์แล้วก็มาเนลอูกาเต้ที่คราเวนคอตเทจ ขณะที่เมนูต้องนั่งมองจากมานั่งสำรอง ดูเหมือนว่าแข้งวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยจะมีมิติในเกมรุกไม่มากพอที่จะเล่นเป็นเบอร์ สิบ และอโมริมก็มีเมาส์และอามัดให้เลือกอยู่แล้ว ในตำแหน่งวิงแบ็ก แต่เกมรับเนี่ยก็ไม่แน่นพอที่จะจับคู่กับบรูโน่ในแดนกลาง เพราะว่าย้อนพูดนิดนึงนะครับ ถ้าจะไปแย่งเบอร์ สิบ เนี่ย มันมีทั้งเมาส์ทั้งอามัด มันมีทั้ง คุนย่า มันมีทั้งเอ็มบูโม เยอะไปหมด นะครับ และที่พูดถึงวิงแบ็กเนี่ย อามัดก็ขยับไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาได้ มีดาโลอีก คือมันไม่มีตำแหน่งไหนที่มันจะว่างสำหรับคอบบี้เมนูในตอนนี้ อันนี้คือสิ่งที่วิลเลอร์เขียนนะครับ ในแดนกลางเนี่ย ในแดนกลางตัวต่ำเนี่ย เมื่อแมนยูไนเต็ดยังมีทั้งคาเซมิโร่แล้วก็อูกาเต้ มันก็ทำให้สถานการณ์ของเมนูยากลำบากนะครับ แถมสโมสรก็กำลังพยายามคว้ามิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มก่อนตลาดปิด ซึ่งก็จะยิ่งลดโอกาสของเขาลงไปอีก ฉะนั้นเมนูเนี่ยเหลืออยู่ สาม ทางเลือกครับ ทางเลือกแรกคือพยายามจะโค่นบรูโน่จากทีม สอง คืออดทนรอโอกาสโดยหวังว่าอโมริมจะไม่ประสบความสำเร็จ และสโมสรต้องเปลี่ยนกุนซืออีกครั้ง หรือว่า สาม คือพิจารณาอนาคตนอกเหนือจากสโมสรบ้านเกิดของเขา ตัวเลือกที่ สาม ก็คือพิจารณาอนาคตอื่นๆ จริงๆแล้วมีโอกาสมากกว่าที่แฟนบอลคิดมาโดยตลอดท่ามกลางการเจรจาสัญญาใหม่ที่ยืดเยื้อมากว่า หนึ่ง ปี เมื่อการเจรจาเริ่มต้นขึ้นสิ่งที่ติดขัดหลักๆคือเมนูต้องการค่าเหนื่อยราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขากำลังต่อรองสถานะที่แข็งแกร่ง หลังจากที่เป็นขาประจำทั้งสโมสรและทีมชาติ แล้วก็ต้องการได้ค่าเหนื่อย ใกล้เคียงกับคาเซมิโร่ที่เล่นคู่กับเขาแล้วก็รับอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ อันนี้ผมย้ำมาฟังหูไว้หูนะ เพราะว่าอันเนี้ยวิลเลอร์เป็นคนเดียวที่เขียนเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ ข้อแรกแล้วข้อที่สองก็คือ มันอาจจะเป็นมาจากเอเย่นของเมนูก็ได้ไม่ใช่ตัวเมนูเอง ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปโจมตีเมนูนะครับ ยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะตอบสนองความต้องการนั้น โดยมั่นใจว่าตัวนักเตะจะยังมีสัญญาถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีที่อยู่ในมือสโมสร อ่าฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวที่วิลเลอร์เคยรายงานมานานมากแล้ว ที่เขาบอกเมนูขอ สามแสน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่ เอเย่นของเมนูน่าจะเป็นตัวหลักแหละ ไม่ใช่ตัวเมนูเองนะครับ เมื่อถูกถามถึงความคืบหน้าการเจรจาสัญญาเมื่อวันศุกร์เนี่ย อโมริมไม่สามารถให้คำตอบได้ เพราะความจริงคือมันไม่มีความคืบหน้าเลย อโมริมตอบนักข่าวว่าคุณต้องไปถามเจสันวิลค็อกซ์เพราะว่าการต่อสัญญาเป็นหน้าที่ของเขา อีกประเด็นก็คือเมนูเนี่ยจะอยู่ตรงไหนของสโมสรกันล่ะ ซึ่งมันยิ่งเลวร้ายลงตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุมทีมโอกาสมันมีน้อยมาก และหนึ่งในไฮไลท์เพียงไม่กี่ครั้งคือการยิงตีเสมอลียงในช่วงต่อเวลาพิเศษในเกมยูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ดีอย่าลืมนะว่าเมนูเนี่ยถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองท้ายเกม ในค่ำคืนมหัศจรรย์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมนั้น และยิ่งถูกส่งลงช้ากว่านั้นเมื่อแมนยูไนเต็ดแพ้กับสเปอร์ในรอบชิงหนึ่งเดือนต่อมา เขาไม่สามารถถูกนับเป็นตัวจริงของแมนยูไนเต็ดได้อีกต่อไปแล้วสำหรับฤดูกาลที่เริ่มต้นขึ้น ซึ่งจะสิ้นสุดโดยฟุตบอลโลกของทีมชาติอังกฤษในปี สองพันยี่สิบหก นับเป็นเกือบหนึ่งปีแล้วที่เขาเนี่ยลงเล่นให้ทีมชาติครั้งล่าสุดหลังจากโทมัสทูเคิล ไม่เรียกเขาจากสองชุดแรกที่ประกาศรายชื่อ การเปลี่ยนแปลงในเส้นทางอาชีพของเมนูเกิดขึ้นพร้อมกับที่แมนยูไนเต็ดถูกกดดันมากกว่าที่เคยในการปฏิบัติตามกฎ พี เอส อาร์ ซึ่งในทางตลกร้ายเนี่ยมันกลับให้รางวัลแก่สโมสรที่ขายนักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของตัวเอง อย่างที่บอกไปก็คือถ้ามีการขายนักเตะอะคาเดมี่นะครับก็รับเต็มนะลงบัญชีได้เต็มเลย มันไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่ออีกต่อไปแล้ว เมนูกำลังชั่งใจถึงอนาคตของตัวเอง และมีถึง สิบ สโมสรชั้นนำจากพรีเมียร์ลีกและยุโรปกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีประโยชน์ด้านการเงินจากการขายเมนูเต็มก็ตาม แมนยูไนเต็ดจะกล้าเสี่ยงขายเขาแล้วก็ต้องมานั่งเสียใจภายหลังหรือไม่ ตอนนี้ดูไม่ค่อยเชื่อว่าเมนูจะเดินตามกานาโชและฮอยลุนออกไปจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในตลาดนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่อนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ที่ยูไนเต็ดถ้าทุกอย่างลงตัวอีกครั้ง แต่เส้นทางกลับไปสู่จุดนั้นอาจจะยาวไกล และมันอาจจะต้องเริ่มต้นขึ้นที่เกมกับกริมสบี้ อันนี้คือสิ่งที่วิลเลอร์เขียนเป็นบทความเลยนะครับ ยาวมากๆ ซึ่งจุดสำคัญก็คือไปแย่งเบอร์สิบมันก็มีเมาส์มีอามัดมีคุนย่ามีเอโมเมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเซิร์กซีนะผมลืมไปนะครับ แล้วก็อามัดเนี่ยที่ผมบอกคือเขาเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็วิงแบ็กเมื่อกี้ถ้าช่วงกลางคลิปผมพูดงงก็ขออภัยนะครับ แต่โดยสรุปก็คือว่า มันไม่ง่ายที่เมนูจะสอดแทรกไปเป็นมิดฟิลด์ตัวบนแล้วเพราะว่ามีมิดฟิลด์ตัวรุกเพิ่มมาอีกสองคน มิดฟิลด์ตัวต่ำก็ณตอนนี้ก็ยังไม่ถูกเลือกเป็นตัวจริงนะครับ ไฮไลท์ของสิ่งที่วิลเลอร์เขียนก็คือการที่เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่เมนูจะพิจารณาอนาคตของตัวเองนี่แหละนะครับ ซึ่งไอโอกาสที่มันจะย้ายเดี๋ยวว่าตามตรงเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่แฟนบอลคิด อันนี้คือไฮไลท์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็รายงานผ่านช่อง YouTube ของตัวเองเกี่ยวกับเคสของคอบบี้เมนูนะครับ โรมาโน่บอกว่าณวันนี้ผมยังไม่พบว่าคอบบี้เมนูได้สื่อสารอะไรไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเขาต้องการย้ายจากสโมสร ฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยยังอยู่ภายใต้ความควบคุมอยู่ ถ้ายังจำกันได้หลายเดือนก่อนแมนยูไนเต็ดใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาใหม่กับเมนู แต่ว่าแดนแอชเวิร์ธที่เป็นผู้นำในการเจรจาออกจากสโมสรไป สถานการณ์ก็เลยเปลี่ยนไป เราก็ต้องมารอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ผมจะไม่เติมความตื่นตระหนกให้กับสถานการณ์ของคอบบี้เมนู รอดูกันต่อในหลายวันข้างหน้า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ผมจะอัปเดตให้พวกคุณทราบ แต่ในขณะนี้เราไม่สามารถพูดถึงคอบบี้เมนู ในฐานะนักเตะที่ยังไงก็จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนั้นได้ เพราะว่าในเวลานี้มันยังไม่ได้เป็นแบบนั้น คือเมนูยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะย้ายออกแน่ๆนะครับ ปิดท้ายกันที่ขาออกจากแอนดี้มิเทน ที่ได้พูดคุยในพอดแคสต์ Talk of the Devils นะครับว่ามีเอเย่นของนักเตะบางคนที่ไม่ค่อยเร่งมือ แล้วก็ทำให้สถานการณ์การขายออกเนี่ยมันน่าหงุดหงิดใจนะครับ ซึ่งในรายของแอนโทนีและกานาโชเนี่ยมิเทนบอกว่าจนถึงตอนนี้ ทั้งเบติสแล้วก็เชลซีก็ยังไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่แมนยูไนเต็ดตั้งเอาไว้เลย แล้วเขาก็ไม่แปลกใจว่าในช่วงวันท้ายๆสโมสรจะยุ่งมากกับสถานการณ์พวกนี้ ส่วนถ้าแมนยูไนเต็ดได้เงินเข้ามาจากการขายนักเตะสถานการณ์สำหรับบาเลบ้าก็จะเปลี่ยนไป ส่วนไบรตันก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงข้อเรียกร้องของพวกเขาก็คือก็ยังคงขายในราคาสูงเหมือนเดิมถ้าจะขายนะครับ เอาล่ะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด ไฮไลท์หลักก็อยู่ที่เรื่องของเมนูนี่แหละนะครับ ย้ำว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรยืนยัน แล้วสื่อก็ไม่ได้บอกเฮ้ยขายเมนูแน่นอนยังไม่ใช่ แต่ว่าสื่อเขายังไม่ได้ปิดโอกาส มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ผมย้ำอีกครั้งมันช่วงท้ายตลาดก็ต้องระวัง คือผมใช้คำว่าสื่อบ้านเรานะครับ แต่ละท่านก็ทำหน้าที่ได้ดี ผมขออนุญาตไม่พูดถึงเนาะ แต่ว่าเวลาไปกรองจากแอคทวิตต่างประเทศจากต่างประเทศนะ ก็ระวังกันนิดนึง เพราะว่าพวกนี้เขารู้ดีนะครับว่าเขียนอะไรไปเนี่ย แล้วแฟนบอลชอบนะครับ ฉะนั้นกรองกรองกันหน่อย หาจากผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจะดีที่สุดนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ช่วงท้ายนะครับ ฝากเอาไว้กับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ของทางไข่กรูมิ่งนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะ ไข่ทริมเมอร์ครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ห้ามพลาดนะครับ เริ่ม ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ รวมถึงไข่คลีนเซอร์นะครับ ไข่คลีนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้น้องชายของคุณเนี่ยสะอาดล้ำลึก ใช้ทุกวันเสริมความมั่นใจให้กับหนุ่มๆอย่างเราๆนะครับ ขวดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ผมลองใช้จริงแล้วนะครับ ชอบเลย แล้วก็รวมถึงไข่ทริมเมอร์กับไข่คลีนเซอร์เป็นแพ็คคู่นะครับ ตรงนี้โปรเดือดสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ เป็นโปรแพ็คคู่ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้สำหรับไข่กรูมิ่งนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนแล้วครับ วันนี้เจอกันที่ขอบสนามทีมทอล์กเหมือนเช่นเดิมในช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นมาว่ากันต่อกับคอนเทนต์ของเรานะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ